โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ ผมก็มาอยู่กับ map Anime Vanguards กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้จะมาลง raid กัน เอ๊ะเรามาลองดูกันว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีตัวที่มีโอกาสออกอยู่ใน raid ด้วยนะเป็นเขาเรียกเรนโกคูนะโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มาดูกันว่าจะลงไหวหรือเปล่าก่อนเถอะเออมาดูกันว่าเราจะลงไหวหรือเปล่านะครับ ซึ่งเซตที่ผมเตรียมไปก็นี่แหละ เซตนี้เลยนะครับผม เพราะว่าผมมีตัวอยู่แค่นี้นะเออกูก็มีตัวอยู่แค่นี้เล่นอะไรวะเออเออไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมไปเล่นกันดีกว่าไปโอเคนะครับเราก็มาอยู่ที่หน้า raid แล้ว ซึ่งในนี้จะมี raid shop ด้วยนะครับ เป็นซื้อของนะ มันจะเป็นของ Evo นะครับ ใช่ แล้วก็มีพวก อะไร Fortune อะไรสักอย่าง อ๋อ มีโอกาส drop Exclusive Unit อ๋อ มีโอกาส drop เรนโกคูมากขึ้น แล้วก็ซื้อ trade reroll ได้ด้วยนะครับผม มา ซึ่งใน act แรก โอเค ไป โอเคนะผมแล้วก็เข้ามาอยู่ใน map แล้ว เดี๋ยววางตัวตังก่อน โอเค เอ๊ะ อะไรเนี่ยอืม <laughs> รู้สึกเหมือนเกมจะ bug นิดนึงนะครับ ก็คือหลอดตัวละครมันมันไม่เป็นสีอ่อนอะคือมันขึ้นเหมือนวางได้นะได้ไหมโอเคครับ รู้สึกว่า map นี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบ wave นะ อ่ารู้สึกว่าเกมเขาจะอัปเดตใหม่นะ ปรับ ยู ไอ พวกอะไรให้มันดีขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมเออ ก็ดีนะครับ จะได้สนุกขึ้น โอเค ระหว่างนี้นะครับก็ฟาร์มตังไป ยาวๆ มอนเลือดต้นที่เท่าไหร่เลือดสตาร์ท แปดสิบห้า นะครับ โมเดลไม่โหลดด้วย โอเค แปดสิบห้า เดี๋ยวผมจะอัพตัวตังไปเรื่อยๆแล้วกัน มีอยู่ ยี่สิบ wave นะครับ ฟาร์มรัวๆ รัวๆเลย โอเคนะครับผมมอนมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะวางนารูโตะของเราไว้ สักโค้งนี้ละกันอะวางไว้ตรงนี้สองตัวไปเลย การหลุดนะครับ แต่ก็น่าจะชิลอยู่นะครับเลือดมอนมันค่อนข้างน้อยนะ มันจะอัพตัง ไปเรื่อยๆ ตังเยอะแน่นอนนะครับยี่สิบเวฟ ปึ๊บปึ๊บโอเค ตังตอนนี้ก็ครบแล้วเดี๋ยวผมจะวาง นารูโตะของเราเพิ่มปึ๊บ ปึ๊บ นี่นารูโตะของเรา โคตรเท่ แล้วก็ดีด้วยนะครับรู้สึกว่า มันจะดี ที่มือใหม่ควรทำนะเป็นตัวละครที่ดีนะครับ มือใหม่ควร อีโวนะผมว่า มันเล่นง่ายมากเลยนะครับ ค่าวางก็ถูกด้วย วงก็กว้างนะครับผม อ่าอัพอัพไปรู้ดู หน้า ยู ไอ นะครับรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นนะไอ้ตรงที่มันเขียน damage เห็นไหม มันจะมีเป็นพวก สีแดงสีฟ้าสีเหลืองเพิ่มเข้ามาจางๆนะครับถ้าสังเกตดีๆนะ แล้วก็มันจะมีนี่ พอกดเลือกนะมันจะให้เลือกด้วยว่าเราจะตียังไงนะครับจะมี first มี last มี closest มี strongest weakest แล้วก็ boss นะครับ มีปรับตีบอสได้แล้วนะโอ้โหสุดยอดมาก โอเคแม็กไปแล้วตัวหนึ่งไวมาก ซึ่งในเรื่อง stat เนี่ยผมไปลองกดเล่นๆมาเว้ยแล้วที่มันได้ Z บวกทุกช่องเลยเนี่ยเห็นไหม โคตรดีอ่ะเออ ดีมากนะครับ Z บวกทุกช่องแล้วคือพวกระยะกับ ความเร็วโจมตีนี่คือเป็น top stat เลยนะแต่ damage ยังไม่ใช่นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ โหดสุดเลยนะครับใน deck ผม เพราะว่าเป็น Z บวกทุกช่องนะครับ แต่ผมมันมีอีกอย่างหนึ่งที่มันสูงกว่า Z บวกคือมันจะเป็นตัวอักษรภาษาอะไรสักอย่างอะไม่จีนก็ญี่ปุ่นเนี่ยแหละ น่าจะจีนนะครับเห็นเขาบอกมันมันโหดสุดเลยนะ แต่โอกาสได้นี่ก็ก็ยากเหมือนกันเออโอกาสได้ยากเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า คือผมก็ไม่กล้ารีอีกไงกลัวมันจะกากลงไง แต่อยากได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรนะ godly ปะเออเห็นเขาเรียกว่าเป็น godly นะครับ ซึ่งมันหายากนะบางคนจริงๆ Z บวกผมว่ามันก็ใกล้เคียงกับ godly นะเท่าที่ดูมามันมันใกล้เคียงแล้วนะ จริงๆ Z บวกมันก็น่าจะเทียบเท่า godly ได้แล้วแหละ ก็ใช้แทนกันได้อะเออมันก็ไม่ได้กากกว่าก็อตลี่อะไรขนาดนั้นนะ มันก็พอๆกันนั่นแหละ Raid ด่านแรกนี่ผมว่าง่ายนะจริงผมว่าง่ายมากเลยนะ ดูดิสิบแปด wave แหละโคตรชิวอะ เลือดมอน เลือดมอนเท่าไหร่เนี่ย แปดร้อยโอ้โหโคตรชิวอะ เลือดแปดร้อยอะแต่นารูโตะผมแบบ damage หมื่นสามอะ ด่านแรกไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับคือมันง่ายมากเลยนะ ง่ายมากๆเลย เออด่านด่านแรกมันจะง่ายๆอย่างนี้แหละ หลังๆผมก็ไม่รู้แหละ <laughs> หลังๆอาจจะยากก็ได้ นี่แม้เลือดมอนแค่พันเดียวเองชิลมากนะครับ จริงๆถ้าผมเอาโจโซมาวางไว้ตัวเนี้ยสี่ตัวเนี่ย มอนก็น่าจะหายเลยนะจริง โอ้แต่มอนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วนะครับเบือดบอสสองหมื่นนะครับนารูโตะผมตีทีเดียวตายอ่ะเออถ้าติดคีย์อ่ะ กากมากนะครับโคตรกาก <laughs> นี่ปากดีซะแล้ว อันนี้ด่านแรกไงท้ายๆก็อาจจะแบบ โอ้โหน่าจะยากอะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวต้องรอบอสมานะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้บอสเดินมาถึงเออใกล้จะถึงนารูโตะของเราแล้ว ซึ่งตัวแรกตีอยู่ที่ระยะตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าบอสเดินมาถึงตรงนี้ก็ ตายนะครับนารูโตะผมน่าจะตีทีเดียวตายนะ ถ้าติดคินะถ้าติดคิใช่ถ้าติดคิ ปึ๊บ จากนั้นก็ บูม อ้าว อ๋อ ไม่ติดคีนะครับ แต่ก็ตายอยู่ดี นี่ไง เห็นไหม ง่ายมาก โอ้ เหมือนจะได้โทเค็นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ แอค สอง กันดีกว่า ปึ๊บ อ่า โอเค แล้ววางตัวตังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเหมือนเดิมเลยนะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูเลยนะ เดี๋ยวจะเล่นความเร็วคลิปเอา โอเค ตอนนี้เวฟสิบแล้ว ผมคิดว่า ถ้าเกิดเราเอานารูโตะมาวางตรงนี้ล่ะ ปึ๊บ คิดแล้วก็ทำเลยนะครับ มันน่าจะจบไวกว่านะผมว่า เออนะ ผมคิดว่ามันน่าจะจบไวกว่า เดี๋ยวผมอัพตัวนี้เลยเนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้ wave ที่สิบนะครับ เลื่อนบอสหมื่นเอ้ยสองหมื่นสองนะครับ คือมันไม่ต่างอะไรกับเมื่อกี้เลยนะเอาจริง น่าจะเยอะกว่าเมื่อกี้ นิดนึง นิดนึงจริงๆ โอ้โห ยาบาบา ชื่อ <laughs> ยาบาบา แต่ผมว่าวางนารูโตะตัวนี้มัน work นะ มันดูจบไวดีนะครับผม เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยบอสเดินไปตรงนี้ก็ตายแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยบอสเดินไปตรงเนี้ยก็น่าจะตายแล้วนะครับ คิดว่านะ เดี๋ยวผมอัพตัวนี้ด้วยอะ เนี่ยเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยบอสน่าจะโดนตีนะครับ แล้วก็น่าจะตาย ปึ๊บ ตื้มเรียบร้อย ฟึบฟึบ อ่า โอเค โอเค เราจะไปด่านต่อไปกันเลยนะครับผม ฟึบ มา เดี๋ยวผมวางตัวตั้งก่อน